แล้ว
เดี๋ยวนะ
อยู่นั่นนานอะไรนะอยู่นั่นนาน
ไม่เคยเที่ยว อยู่ อ่านี่เขาเรียกอยู่น่านนานมาแล้วไม่เคย
อยู่หน้านานๆนะ
ๆเออเออ
เที่ยว เลย
บัดได้แอลเมืองน่าน
น่านนะ
ไม่ได้แอลเมืองน่านเลยกะ
แล้วชมพูภูคาเคยไปดูไหมคะดอก
โอ้โหไปถ่ายมาแล้ว
เคยดูครั้งเดียวในชีวิต
โอ้โหยังอยู่ดี
อ๋อแสดงว่าเท่ากับเรา เราก็ไปดูแค่ครั้งเดียวในชีวิต
นี่ ต้องไปนั่นอ่าอุทยานแห่งชาติอะไรอ่ะ
ดอยภูคา
ชมพูภูคาเยอะเลย
ดอยภูคา
ดอยภูคาแล้วก็อีกอ่ะดอยอะไร
มีอันใหม่แล้วตอนนี้
มี
ที่ไหน
แล้วก็อะไรเสมอดาวอะไรพวกนั้นอ่ะเคยรู้จักไหมเสมอดาว
มีใหม่ๆแล้วเออสมอดาวใช่ ใช่
you know that
You know that
เออ
บ่อเกลืออย่างเงี้ยอืม
เนี่ยไปมาหมดแล้วนอนเต็นท์ทั้งนั้นอ่ะ
อืม
เหรอ
ทริปพวกนี้ผมนอนเต็นท์ทั้งนั้น
ก็มีที่ใหม่ๆแล้ว
เดี๋ยวพาไป จะไปเปล่า
นี่เดี๋ยวคอยดูนะ
ตกลง
วัด
พวกนั้นมาแล้ว
จะไป
ภูมินทร์อย่างเงี้ย
ได้ตกลงจะไปโครงการของเขาหรือเราจะไปกันเอง
จะไปเปล่า
อืมไปของเขาได้ก็ไปเถอะ
นั่นสิ
เออก็เขียนไปก่อนละกัน
เขียนไว้ก่อนแล้วกันอ่ะ
ไม่อะมันวันหยุดก็หาย
แล้ววันหยุดเราจะหมดแล้วใช่ไหม
นี่ไง
อยู่น่านนานๆกะ
วันหยุดก็ไม่ได้เหลืออีกอ่ะ
นี่จะสกัดจะจะสกัดเพื่อนไม่ให้เพื่อนไปเพราะตัวเองจะไม่ได้ไป
เอางี้ถ้าเกิดจะไปลอนดอนนะหนึ่งเดือนเนี่ยเหลือแค่ยี่สิบห้าวันยี่สิบสองวันกลับก่อนก็ได้ผมไปส่งที่
สนามบิน
กลับไม่ถูก
ฮิตโทรฮิตโทร
อะไรครับเเนี่ยหันก้นแล้วถีบขึ้นเครื่องบินก็ถึงกรุงเทพแล้ว
กลับไม่ถูก
ถึงกรุงเทพแล้วสุวรรณภูมิมาให้ป้ามารับ
แค่นั้นแหละ
โอเคไหม
เออแค่นั้นแหละ
ไม่ได้เหงา
เก่าอะไรเรานั่งหกชั่วโมงถึงบ้านเรา
เดี๋ยวหาหัวทองเข้าไปให้คน
เห็นไหม
น้องพลอยบอกจะไปด้วย
เออแล้วไงแล้วไง
เออกะ น้องพลอยจะไปได้ไงล่ะไปเลี้ยงสือ
มันพูดไปงั้นนะ
ไม่ได้หรอกหนึ่งเดือนเลยนะ
เดือนหนึ่งอ่ะ
อืม
ปิดเทอมเขาบอกปิดเทอม
อืม
อ๋อปิดเทอม
ปิดแล้วเหรอ
ช่วงนั้นมันปิดเหรอไม่ดิ
มีนา
โอ้ ลูก
เดือนจุลายอ่ะ
เราจะ